เปิดให้เต็มที่
นั่นแหละเพราะฉะนั้นล่ะมันกลัวบังแจ็คไง
ไอ้ตาเหลือก มันหาวอยู่นั่นแหละ หายไปไหนหลายวันว่าผมโดนแบนครับโดนแบนโดนไป7 วันหรือ8 วัน
แต่บังแจ็คก็บอกแล้วใช่ไหมว่า โดนไป7 วันน่ะโชคดีเลยคือได้มีเวลาไปหาข้อมูลแบบแน่นๆ
โอ้หาข้อมูลแบบผมต้องบอกเขาเลยนะว่าเออพี่แป๊บนึงแป๊บนึงเอาแค่นี้ก่อน
ไหนไหนต้องโชว์อีกทีที่ปึกใหญ่ขนาดไหน
อันนี้ฝึกแค่สองคนเองนะ อันนี้แค่สำหรับ
อันนี้2 คนเองนะ
สองคนเอง อีกสามคนอะยังไม่ได้เตรียม
โอ้โห
อีกสามคนยังไม่ได้เตรียม เดี๋ยวต้องไปปริ้นออก อันนี้เมื่อกี้นั่งปริ้นอยู่ก็กำลังมานั่งไลฟ์ มานั่งขึ้นไลฟ์แป๊บเดียว อยู่แต่ละปริ้นอยู่ปริ้นยังแบบปริ้นไม่เสร็จอ่ะ
แล้วบังแจ็คจะนัดเปิดกี่โมงครับจะได้แจ้งกับไอ้นี่เลยเนี่ยกับ FC เลยเนี่ย จะเปิดประมาณกี่โมง
เอาช่วงเย็นๆเพราะว่าปิดร้านตอนประมาณตี 2ก็กว่าจะเก็บอะไรก็กลับตี 3ตี 3ก็ประมาณเวลาไทยก็ประมาณบ่าย 3ใช่ไหม ประมาณสัก 4-5 โมงเย็น
บ่าย 2 งั้นก็เป็นประมาณสัก5 โมงเย็นเนาะ
อืม ทำไมพี่เอกจะขึ้นมาด้วยเหรอ
ฮะ จะเข้าไปฟัง
จะขึ้นมา
จะเข้าไปฟัง
จะไม่ขึ้นใช่ไหม
ไม่ขึ้นเข้าไปฟังเฉยๆ แหม บางอย่าให้ผมเดือดร้อนขนาดนั้นเลย
ไม่เป็นไร เขาก็ฝากอะไรอะแต่ถึงพี่เนี่ย
อะไรนะ
ตาเหลือกฝากอะไรถึงพี่ ให้ระวังตัวเหรอ
อ๋อ ประมาณนั้น ก็เขาเข้ามาผมก็ใส่กลับไปแค่นั้นเอง
อ๋อ
แล้วผมไปเปิดแผลเขาไงแผลที่เขาโดนคดีคุณชัยวัฒน์ฟ้องไง
อ๋ออันนี้ต้องไปอยู่แล้ว
แล้วเขาบอกว่าไงเปล่าเขาบอกว่าคดีนั้นเขาไม่ได้โดน ผมก็บอกอ้าวไม่มันไม่โดนนะทำไมมันมีหมายเลขดำถึงมีหมายเลขดำมีหมายเลขแดงเขาบอกว่าถึงโดนก็ได้รับประกันตัวก็เท่ากับไม่โดน
รับประกันตัว ไอ้ห่า
ก็คือ ถึงโดนดำเนินคดีถูกต้องไหมก็ได้การประกันตัวเมื่อถ้าได้การประกันตัวก็เท่ากับว่าตัวเขาอะไม่โดน
คดีที่สองยังตามมา โอ้ตาย ทำไมถึงแจ็คอะชอบเรียกมันว่าไอ้ลูกโง่ ตอนนี้เข้าใจยัง
เข้าใจไหม
โอ้โห
แล้วคิดดูอ่ะ
ทั้งทนาย แค่เหมือนลูกความอ่ะ
แล้วก็แล้วแบบเนี้ยจะให้ผมไปคุยกับคนแบบนี้เหรอ ผมคุยด้วยไม่ได้อ่ะ
ทนายก็เหมือนลูกความตัวเองเลยทนายก็ไม่สอนเลยนะลูกความตัวเองอ่ะ ว่าไอ้ประกันตัวเนี่ยมันมีสิทธิ์ติดได้นะเนี่ย ดีไม่ดีคดีหลักเนี่ย ศาลโดนตัดสินมาเนี่ยโอ้โหอาจจะไม่ยกฟ้องเพราะว่า กดดันจากสังคมเขาอาจจะต้องลงโทษอาจจะเบา จาก2 ปี3
ไหน
ปีอาจจะรอลงอาญา
คดีไหน
คดีของคดีหลักของแตงโมไง
ที่ศาลนนท์น่ะเหรอ
อาจจะไม่ยกฟ้องก็ได้
ยกฟ้องครับ ผมว่ายกฟ้องเพราะว่าเหตุผลเพราะอะไรมาที่ผมคิดว่าต้องยกฟ้องเหตุผลเพราะอะไรป่ะคือหนึ่ง ถ้าจะประมาทได้ต้องมีเหตุการณ์ตกเรือ
อืม
แล้วเวลา 22.34.10 น่ะศาลอาญาบอกว่าตรงนั้นน่ะไม่ได้มีการตกเรือถ้าไม่มีการตกเรือแล้วมันจะประมาทยังไงอ่ะ
แต่อันนี้เขาบอกไว้ไงสำนวนอะว่าตกเรือ ตามประมาท
ก็ใช่ไง
แต่ศาลต้องทำตามสำนวนไง
คือเขาบอก อ้าวถ้าศาลต้องทำตามสำนวนว่าเหตุการณ์นั้นตกเรือแต่ศาลอาญา พิจารณาแล้วว่าเหตุการณ์นั้นไม่ได้ตกเรือมันก็จะขัดกันนะสองศาลเนี้ย
ใช่ไงแต่ว่านั่นน่ะก็คือคนละเรื่อง ศาลก็ต้องตัดสินตามสำนวนที่ศาลมีที่อัยการเขาทำให้ ศาลก็ต้องเอาตามนั้นแต่ว่าคือเหมือนไอ้สองตัวที่โดนตัดสินไปอ่ะ2 ปีกับ3 ปีหรือเปล่า5 ปีหรือเปล่าแล้วก็ให้รอลงอาญา2 ปี
3 ปีคนหนึ่ง4 ปีคนหนึ่ง แล้วก็รอลงอาญา
แล้วก็ให้รอลงอาญาถูกไหม โพสต์เรื่องนี้ ใครสั่งให้ไปสัมภาษณ์
ไม่รู้ไม่เข้าใจ
No need to go on any show.
เพราะอะไรคำถามคือ ถ้าคุณคิดว่าคุณมีหลักฐานคุณก็มาโชว์แค่นั้นเองแต่ถ้าคุณบอกว่าหลักฐานอยู่ในสำนวนโชว์ไม่ได้คุณก็หุบปากไปก็แค่นั้น เพราะเราไม่ได้อยู่ในสำนวน เราไม่ได้อยู่ในสำนวนใช่ไหม เราไม่รู้เรื่องในสำนวนจะเป็นไงเราไม่รู้เราวิพากษ์วิจารณ์ตามสิทธิตามรัฐธรรมนูญที่เราวิพากษ์วิจารณ์ได้ ถูกต้องไหมเราตั้งคำถามได้ก็มาสงสัยอะเราก็ตั้งคำถามดิถูกป่ะเราก็อยากค้นหาความจริงอะคุณจะไม่ให้เราตั้งคำถามได้ไงอะ
คำถามคือ
นะ
คำถามคือ
คำถามก็คืออยากเห็นครับคลิปภาพคลิปฉี่ท้ายเรือ
เดี๋ยวเขาก็จะนั่งฉี่ให้ดูหรอก
เอ้ยไม่มีเสียงไงเสียงคำขำอะไม่มีเหรอ
เพราะอะไรบ้างเพราะว่านะเขาบอกว่าเขาอยากได้คลิปกรีดขาใช่ไหมเราก็บอกแล้วคลิปกรีดขาเราไม่มีแต่สิ่งที่เราอยากได้เห็นเหมือนกันอยากได้คลิปฉี่ท้ายเรือ
โอ้ เขาจะหามาจากไหนอ่ะ เมื่อกี้แจ็คก็ให้สัมภาษณ์อ่ะช่องวันหรือช่องอะไรอ่ะ ให้สัมภาษณ์เขาก็ถามเขาบอกเขาว่า
อะไรอะอะไรบอกข้อสงสัยนะคำตอบอยู่ในสำนวนนะครับทุกข้อสงสัยคำตอบอยู่ในสำนวนคำตอบอะไรครับอยู่ในสำนวน
ชาวบ้าน เดี๋ยวไปฝั่งนู้นละอวตารจากนี้ไปฝั่งนู้นละ ที่ปากดีเหลือเกิน
คำถามก็คืออยู่ในสำนวน ก็ไม่เป็นไรครับก็อยู่ในสำนวนไปครับคุณจะบอกว่าทุกอย่างเจ้าหน้าที่เป็นคนทำใช่ไหมเจ้าหน้าที่เป็นคนทำใช่ไหมตอนนี้DSI เขากำลังตรวจสอบว่าเจ้าหน้าที่บิดเบือนกระบวนการยุติธรรมหรือเปล่าแสดงว่าคุณบอกว่าทุกอย่างเนี่ยอะไรเกิดขึ้นแค่เจ้าหน้าที่เป็นคนทำใช่ไหมเอาเลยเจ้าหน้าที่ซวยนะครับอย่างนี้ โยนแล้วครับโยนให้เจ้าหน้าที่แล้วครับ
โยนขี้ให้เจ้าหน้าที่แต่คนที่จะโดนแน่ๆ โบตีเกโดน
ถูกป่ะคุณจะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยเจ้าหน้าที่เป็นคนทำใช่ไหม อ่ะภาพเวลา 21.56 เนี่ยเจ้าหน้าที่คุณยืนยันใช่ไหมว่าเจ้าหน้าที่เป็นคนรับรองแล้ว ว่าเป็นภาพจริงไม่ได้ตัดต่อ อะคุณยืนยันแล้วใช่ไหม จะจับคนร้ายได้ไหมคะ
มีคุณเขียนว่าอีแซนขึ้นมาสิอีดอก
พี่ตาย ทำไมจะไม่เขียนอย่างนั้นล่ะโอ้ยอย่าไปเรียกเขาแบบนั้นดิ
ไม่รู้
เออเขียนไม่ดีเลย
อย่าไปเรียกเขาแบบนั้นดิ
เรียกมันดีๆสิ
โอ้ยไม่น่ารักเลยอ่ะ
เฮ้ย ชาวเน็ตนี่ก็เขียนแรงแรง
เอ๊ะ ไม่น่ารักเลยนะเขาชื่อน้องแซนดี้ จำได้ไหม จำได้เปล่าตำรวจบอกว่าเมื่อเวลาเมื่อนะครับเรือผ่านจากตรงนี้แซนดี้นั่งอยู่ท้ายเรือ เขาชื่อแซนดี้
จริงๆถ้าไม่ติดคดีนี้ผมชอบนะคุณแซน
อะไรนะ
ชอบ
จริงๆถ้าไม่ติดคดีนี้ผมชอบเขานะ
เขาเป็นแฟนเลยเหรอ ชอบผม
ผมว่าเขาน่ารักดี ไม่หมายถึงว่าคุณแซนเขาน่ารักดีถ้าไม่ติดคดีนี้
ไม่ใช่
ความหมายผมนะ
ถ้าเกิดว่าดีเนี่ยเขาเป็นคนที่น่ารักเขาเป็นคนที่เฮฮาดีเขาเป็นคนที่ทำให้เราได้หัวเราะได้ตลอดเวลา
ผมว่าเขาเป็นคนน่ารักดี เวลาเขาทำคลิปผมดูแบบดู
นั่นแหละ
เวลาเจอหน้าเขา
แสดงว่า
ตลกดี
เนี่ยนะครับทุกครั้งที่เขามาออกข่าวเนี่ยนะหรือมีการสัมภาษณ์หรือเขาไปในรายการไหนล่ะผมนั่งดูรายการนะโอ้ผมนั่งหัวเราะเขาตลอดเลยอ่ะเขาเป็นคนที่ entertain ดีอ่ะนะครับทำหน้าตาแบบ
อ๋อแสดงว่า พวกพี่ไม่มีเพื่อนที่ติดยา
อ๋อพี่เอกครับบังแจ็คเข้าใจว่าอ๋อไม่ใช่ ครับไม่ใช่ครับผมพูดถึงคนอื่นครับบังแจ็คไม่ได้พูดถึงคุณครับ
อ่ะ ใคร
เขาเข้าใจผิด
อ๋อเขาก็จะผิด
เขาเข้าใจผิดที่ว่าบังแจ็คบ้าครับบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ บังแจ็คเข้าใจแล้วครับบังแจ็คเข้าใจแล้วครับ
อ๋อ
คุณแซนน่ารักแต่ไม่น่าคืออย่างนี้ผมต้องบอกก่อนว่าคุณแซนเขาเป็นคนน่ารักนะครับเขาเป็นคนน่ารักและเขาเป็นคนที่ entertain คนได้ดีเวลาที่เขาออกรายการเนี่ยแล้วเวลาที่เขาทำคลิปเนี่ยเขาก็ทำคลิปได้ดีนะครับจริงๆแล้วนะครับถ้าเกิดว่าสมมติคดีนี้จบอะไรจบแล้วนะอะไรเงี้ยก็อยากจะเชิญคุณแซนมาทำละครสั้นด้วยกัน ดีไหมจันนี่ เอาไหมนะ
ละครสั้นอะไรอ่ะ
ละครคุณธรรมไง
เออละครคุณธรรม
อ๋อที่ทำละครสั้นคู่รักโจนี่กับแซน แต่ว่าในละครต้องมีจูบปากกันด้วยนะ
นะ
โจนี่
ไม่ ผมกะว่าจะทำละครสั้น
ไม่ต้องมีแบบละครสั้นต้องมีแบบ moment แบบน่ารักน่ารักจูบปากกันกอดกันอย่างเงี้ย
นะ ไม่ ชื่อเรื่องว่าฉี่ท้ายเรือยังไงให้ดังไปทั่วโลก
แล้วก็ต้องทำละครที่สองนะภาคสองอ่ะ โจนี่กับแซนอ่ะแล้วก็จะแบบเข้าไปในห้องปิดห้องแล้วก็จะเขียนว่า